สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้า สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็มาบอกเรื่องเล่าของอีหลาน้อยคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ บ่ต้องไปบอกเรื่องผู้อื่นดอก <laughs> บอกเรื่องลูกสาวเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมตัวให้พร้อมเนาะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกเด้ออีหลาน้อยสิออกเพลงใหม่นะคะถือว่าเป็นเพลงห้องแก่พอนะคะยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นนอก โอ้ยบอกเลยว่าซุ้มเสียงสุดยอดนะคะตั้งทาเด้อพี่น้องเด้อตั้งทายี่สิบหกธันวาคม หนึ่ง ติดติดให้ติดหนึ่งมาแรงตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงแรกเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ได้ยินว่าสิมีการปล่อยเพลง คู่กันกับจินตลาพูนลาภเด้จินตลาพูนลาภเพิ่นก็ได้ออกเพลงคือกันมือเดียวกันแหมพี่น้องสู้ๆเด้อพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะคะเฮ็ดจังใดก็ได้ให้ติดหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะเป็นการสร้างสถิติใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือบอโจมีรางวัลให้อีหลาน้อยถ้าหากว่าเฮ็ดได้นั่นหมายความว่าอีหลาน้อย ฮ้องเพลงเต็มที่แล้วนะคะ ส่วนผู้ที่สิเฮ็ดได้ก็คือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยนี่ล่ะเฮาต้องประกาศแสนยานุภาพแม่นบ่พี่น้อง <laughs> นะคะ ส่วนเรื่องราวของอีหลาน้อยก็คือเป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดก็อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านก็สิมีการถมสระว่าซั่นว่านะคะเพิ่นก็เลยได้สูบน้ำออกจากสระแล้วแล้วก็ได้เก็บปลามากินมาป่นกันเนาะมาถือว่าเอามาไว้แต่กินนะคะก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นการสังสรรค์กันยามช่วงกลางเว้นของอีหลาน้อยนั่นเองนะคะอู้ได้ปลาบ่น้อยเลยเด้พี่น้องเนาะสูบน้ำออกจากสระเนาะเป็นสระดั้งเดิมตั้งแต่ปูแต่ปูสั่นเพิ่นว่าเนาะก็ถือว่าได้ปลาหลายได้พี่น้องเกือบเครื่องกะละมังเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดนะคะแต่ว่าอีหลาน้อยว่าสิลงไปเก็บปลาเด้ ได้ยินพ่อเอกว่าโอ้บ่ต้องไปดอกบ่ต้องไปดอกมันเป็นขี้ตมขี้โคลนบ่ต้องลงไปเด้อว่าซั่นเพิ่นย้านลูกสาวเพิ่นดำเพิ่นว่า <laughs> สุดยอดอีหลีเนาะพ่อก็เลยเนาะเพิ่นดูแลลูกสาวเพิ่นอย่างดีเนาะถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการ อ่าร่วมกันเนาะในครอบในครัวนะคะถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่มีความสุขนะคะ อีหลาน้อยกลับบ้านไปก็ ไปเฮ็ดให้สร้างสีสันในทางนั้นทางพี่ทางน้องเพิ่นก็มียูทูบเบอร์หลายช่องเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นการเฮ็ดให้ทางเพิ่นทางพุ่นได้มีความสุขนำอีกเนาะครอบครัวก็รอคอยคือกันรอคอยให้อีหลากลับมาพักอยู่บ้านก็เพื่อสิได้การได้งานทางนี้เพิ่มเติมเนาะก็อย่างน้อยๆตามติดชีวิตอีหลาน้อยนี่หลายผู้หลายคนทั่วประเทศทั่วโลกก็รอชมรอแชร์กันอยู่แม่นบ่คะหากว่าได้เบิ่งก็มีความสุขกันนั่นเองนะคะอีหลาน้อยก็จัดคอนเสิร์ตแมวล่าตามประสาคือเก่าแต่บอกเลยว่าโอ้ล่มหลายตามเบิ่งแล้วเนาะเสื้อผ้าปิวแว่นๆเลยสำหรับแดนเซอร์ก็เลยแม่นบ่คะ โอ้อีหลาน้อยกับใส่ซุ่มใส่เสียงตลอดกาลเป็นผู้มักใส่เสียงยืนอยู่ซื่อๆกับห้องได้เดียวนี่บ่เป็นธรรมดานะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่อีหลาน้อยเพิ่นได้ อ่าตอบแทนพ่อๆแม่ๆที่อยู่ทางบ้านนำเนาะแล้วก็เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆที่อยู่ทางไกลนะบ่ว่าจะเป็นใน ทั่วประเทศทั่วโลกนะคะก็ได้รับชมนะคะว่าอีหลาน้อยเฮ็ดหยังในวันหยุดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นตกแลงมาก็กินเนื้อย่างกันตามประสาครอบครัวนะคะก็มีพ่อนนท์ แม่บีไปร่วมนำเนาะพี่น้องเนาะตามที่เห็นนะคะก็ถือว่าเป็นความสุขนะคะแต่ก็ได้ยินว่าเว้ากันว่ามื้อบุญวันที่สิบสองมกราคมนะคะก็คือ บุญอยู่บ้านบ้านหนองคูนะคะก็คือกระทำการแสดงหรือว่าได้รับการรับงาน เจ้าภาพก็คือบ้านหนองคูตำบลจานบ้านอีหลาน้อยนี่เองนะคะอำเภอเมืองศรีสะเกษนี่ล่ะ แต่ที่สำคัญก็คือ พ่อแม่แม่บ้านฮักเพิ่นก็สินำรถทัวร์มาเยี่ยมยามอีหลาน้อยฮอดบ้านเพราะว่าถือว่าเป็นบุญบ้านนั่นเองนะคะอีหลาน้อยก็มีการเตรียมการเตรียมงานได้พี่น้องก็ได้เฮ็ดห้องน้ำเพิ่มเติมว่าซั่นว่าจากสองห้องก็เฮ็ดเป็นสี่ห้องนะคะก็สิมีการกางเต็นท์รอบ บ้านเนาะก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่สิต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่สิมาเยี่ยมมายามอยู่บ้านนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้ก็คือข่าวสารของอีหลาหน่อยแต่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องวันที่ยี่สิบหกแอดเพ่นได้เว้าไปแล้วเตรียมตัวตั้งท่าเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งมาแรงเฮ็ดจังใดสิได้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งมาแรงนำลงไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนมื้อแลงก็เจอกันเด้อพี่น้องเด้อโรงเรียนบ้านโนนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะไปร่วมให้กำลังใจให้กับอีหลาน้อยนะคะข่าวสารจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็คือวันที่ยี่สิบสี่เป็นของพระเอกวัดอีหลาน้อยเป็นผู้แสดง เอ็ม วี เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งความตาหักตาแพงของลูกสาวเฮานะคะเอาบ่แฟนสิเป็นให้ก็ขอให้ได้ติดหนึ่งมาแรงคือกันเด้อจังได้เสียกับการนำเรื่องเล่าวของพระเอกวัดซะก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นวันที่ยี่สิบสี่นะคะสำหรับข่าวสารเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยนะคะแอดเพ่นก็ได้นำมาเว้าให้กันฟังประมาณนี้นะคะความเป็นตาหักตาแพงของอีหลาน้อยความเป็นธรรมชาตินะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ติดตัวอีหลาน้อยมาโดยตลอดนั่นแหละนะคะส่วนท้ายคลิปนะคะหากท่านใดเข้ามารับชมคลิปของแอดเพ่นนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะใครที่เข้ามารับชมก็ขอความกรุณากดติดตามกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็กดแชร์กับแอดเพ่นนำแน่ถ้าว่าแชร์ออกไปก็พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทย นะคะ ติดตามด้วยภาษาอังกฤษ เอ บี เจ กดเอาปั๊บโหลดเด้อพี่น้องนั่นล่ะคือช่องของแอดเพนนะคะ ส่วนท้ายคลิปก็จะมีคลิปพิเศษนะคะสำหรับนักร้องดังระดับโลกนะคะ เพื่อนได้มาฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมเฮงๆปังๆสุขสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
เอ บี เจ
โอ้ A B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ